นิยายเสียงเรื่อง ลิขิตป่วนรัก My Destiny Lover บทประพันธ์โดย ไรวินท์ พากย์เสียงโดย Ribbonbow ตอนที่หก ความลับเปิดเผย เสียงเตือนจากข้อความดังขึ้น วันนี้เป็นวันเกิดของชลิตา คุณแวะมาที่คอนโดหน่อยนะ ฉันจะทำอาหารมื้อพิเศษสำหรับคุณ ปรมีเปิดดูข้อความในโทรศัพท์พร้อมกับอมยิ้ม ในขณะที่นั่งประชุมกับลูกค้า ผมขอดูสร้อยคอเส้นนั้นหน่อยครับ ปรมีแวะไปดูของขวัญสำหรับอ้อมขวัญ หลังจากเสร็จจากการประชุม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฮัลโหล ลินโทรหาผมมีอะไรหรือเปล่า แหม ลินโทรหาคู่หมั้นต้องมีธุระด้วยเหรอคะ เกวลินตอบ คุณพ่อของลินกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณนัดกันทานข้าวเย็นนี้นะคะ อย่าลืมซะล่ะ เหมือนพวกท่านมีธุระจะคุยกับคุณด้วย แค่นี้นะคะ ลินจะไปดูของขวัญไปฝากพวกท่านสักหน่อย ทำไงดีล่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของชลิตาด้วย ปรมีคิดหนัก ไปหาอ้อมขวัญดึกหน่อยคงไม่เป็นไร อ้อมขวัญเลิกงานรีบกลับบ้าน ก่อนกลับแวะซื้อของสำหรับทำสเต็กและไวน์ อาหารมื้อโปรดของเธอกับบารมี พร้อมกับเดินดูของช้อปปิ้งอย่างมีความสุข เย็นนี้จะทำให้สุดฝีมือเลย รับรองปารมีจะต้องแปลกใจแน่ๆ อ้อมขวัญยิ้มไปด้วยเดินซื้อของไปด้วย อ้อมขวัญฮัมเพลงทำอาหารอยู่ในครัวอย่างมีความสุข นานแล้วที่เธอกับบารมีไม่ได้ทานอาหารด้วยกันในความเป็นชลิตาไม่ใช่อ้อมขวัญ ว้าว สเต็กสุดโปรดกับไวน์สุดเลิฟ อ้อมขวัญยิ้มแก้มปริกับผลงานการทำอาหารของตัวเอง หนึ่งทุ่มผ่านไป สองทุ่มผ่านไป สามทุ่มผ่านไป อาหารมื้อพิเศษเย็นชืดหมดแล้ว ผมติดธุระคุยงานกับลูกค้าอาจจะกลับดึกหน่อยนะ เสียงข้อความเตือนจากโทรศัพท์มือถือ อ้อมขวัญนั่งฟุบอยู่บนโต๊ะอาหารพร้อมกับสเต็กที่เย็นชืด อ้อมขวัญตกใจตื่นเกือบเที่ยงคืนแล้ว ปารมีก็ยังไม่กลับมา นี่เราเผลอหลับไปตอนไหนเนี่ย อ้อมขวัญตื่นขึ้นมาพลางมองนาฬิกา และความรู้สึกน้อยใจก็แทรกซึมเข้ามา ทำไมต้องนัดคุยกับลูกค้าวันนี้ด้วยนะ ดึกป่านนี้แล้วเขาคงไม่มาแล้วล่ะ อ้อมขวัญบ่นพึมพำพร้อมกับลากตัวเองเข้าไปนอน อ้อมขวัญทรุดตัวลงนั่งตรงที่นั่งทำงานของตัวเอง ไม่ทันถึงห้านาที เพื่อนๆในฝ่ายขายขาเมาส์ก็ทำงาน เมาส์เรื่องคนนั้นทีคนนี้ทีตามสเต็ป นี่วันนี้ฉันมีเรื่องวงในจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อวานน่ะนะ ฉันเห็นครอบครัวของผอ.กับคุณเกวลินเขานัดทานข้าวกัน สงสัยจะคุยกันเรื่องการจัดงานหมั้นนั่นแหละ พนักงานหญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมา แล้วไปรู้กับเขาได้ไงล่ะเนี่ย ก็ฉันบังเอิญไปทานข้าวกับสามีที่ร้านนั้นน่ะสิ เจอพวกเขาเข้าพอดี ถึงว่าล่ะ มิน่าเห็นผอ.แอบไปเข้าร้านเพชร คงไปซื้อแหวนเพชรหรือว่าสร้อยคอเพชรเป็นของขวัญให้คุณเกวลินแน่เลย คู่นี้เขาช่างเหมาะสมกันจริงๆเลยนะ พนักงานอีกคนกล่าวขึ้น งานวันหมั้นคงจะจัดกันใหญ่โตน่าดู พนักงานชายหญิงต่างพากันเมาส์เรื่องเจ้านายกันสนุกปาก อ้อมขวัญได้ยินเพื่อนๆพากันเมาส์ถึงกับหน้าเปลี่ยนสี นี่สินะ ลูกค้าคนสำคัญ อ้อมขวัญแอบน้อยใจ คุณเป็นอะไรไปเห็นเงียบทั้งวัน ปารมีเอ่ยถาม เห็นอ้อมขวัญเงียบผิดปกติ ไม่สำคัญหรอกค่ะ อย่าใส่ใจเลย เมื่อคืนผมขอโทษนะ เจอลูกค้าสำคัญปลีกตัวมาไม่ได้เลย เหรอคะ อ้อมขวัญตอบแบบไม่ใยดีแล้วเงียบไป อ้อมขวัญรอฟังดูว่าเขาจะโกหกอะไรเธออีก เธอรอฟังคำอธิบายของเขา แต่ปารมีก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นก็ยิ่งทำให้อ้อมขวัญรู้สึกไม่ดีเพิ่มไปอีก เดี๋ยวเย็นนี้ผมแวะเข้าไปหาที่คอนโดนะ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันจะไปนอนกับแม่ที่บ้านสักสองสามวัน เรื่องงานถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อ้อมขวัญรีบบอกและเดินออกจากห้องไป หรือว่าเธอจะโกรธเรื่องที่เราไม่ได้ไปทานข้าวด้วยเมื่อวาน ช่างเถอะ ค่อยอธิบายให้เธอฟังวันหลัง ตอนที่เธออารมณ์ดีกว่านี้ก็แล้วกัน ปารมีไม่อยากเซ้าซี้ เพราะรู้นิสัยส่วนตัวของชลิตาดี เสียงชายวัยกลางคนดังขึ้นจากปลายสาย ชายชุดดำที่คุณให้ผมไปสืบ ตอนนี้เคลื่อนไหวแล้วนะครับ ล่าสุดเขาได้ติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่ง ดูเหมือนจะชื่อเกวลินปัทมรัตน์ อ้อมขวัญได้ยินชื่อเกวลินก็ถึงกับผงะ เกวลินเกี่ยวข้องอะไรกับการตายของชลิตาหรือเปล่า จะเป็นไปได้ยังไง ชลิตากับเกวลินเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เล่นกันมาตั้งแต่เด็ก ชลิตาก็รักเกวลินเหมือนพี่สาวแท้ๆ และพ่อของเธอก็รักเกวลินเหมือนลูกสาวแท้ๆเช่นกัน ชลิตาในร่างของอ้อมขวัญไม่อยากจะคิดเลยว่า หากเกวลินอยู่เบื้องหลังการตายของชลิตาจริงๆ พ่อของเธอคงจะเสียใจมาก แต่อ้อมขวัญก็ยังไม่ปักใจเชื่อเสียทีเดียว คุณรีบตามสืบคนทั้งคู่ต่อไปจนกว่าจะได้หลักฐานที่ชัดเจน ครับ แล้วผมจะติดต่อกลับไป การสนทนาของทั้งคู่จบลง อ้อมขวัญถึงกับเข่าทรุดไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง นี่เธอเกลียดฉันถึงขนาดต้องเอาชีวิตเลยเหรอ เกวลิน ชลิตาในร่างของอ้อมขวัญร้องไห้อีกครั้ง ไม่คิดว่าคนที่เธอรักและไว้ใจจะทำร้ายเธอได้ถึงขนาดนี้ เกวลินขับรถมาจอดหน้าโรงแรม ยังไม่ทันลงจากรถก็เห็นปารมีกับอ้อมขวัญขับรถออกจากโรงแรมไปด้วยกัน เกวลินขับรถตามจนไปถึงคอนโดของอ้อมขวัญ นี่มันคอนโดของใคร แต่ไม่ใช่คอนโดของปารมีแน่นอน เกวลินยกสายโทรศัพท์คุยกับใครบางคน เรื่องที่ฉันให้ไปสืบไปถึงไหนแล้ว เสียงปลายสายให้ข้อมูลละเอียดยิบ ทำให้สีหน้าของเกวลินเปลี่ยนไปทันที ปารมีทำไมคุณถึงไม่มองมาที่ฉันบ้าง คราวที่แล้วก็ยายชลิตา คราวนี้ก็มายายอ้อมขวัญอีก เกวลินบ่นพึมพำในใจ เกวลินบ่นพร้อมกับทำเสียงไม่พอใจ นางอ้อมขวัญ แกนี่มันมารผจญจริงๆ เกวลินพูดด้วยน้ำเสียงเคียดแค้น แล้วเกวลินก็ขับรถออกไปด้วยความโมโห ที่บ้านมหาจักร คุณป้าคะ ปารมีเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องงานหมั้นเลยอ่ะ เนี่ยเหลือเวลาไม่ถึงอาทิตย์ก็จะถึงวันงานแล้ว ยังเฉยเมย ขนาดลินชวนไปลองชุดที่สตูดิโอก็ไม่ยอมไป เกวลินถึงกับมาฟ้องพ่อแม่ของปารมีถึงบ้าน ไม่เป็นไรจ้าหนูริน ป้าจะเตือนลูกชายตัวดีของป้าเอง พูดจบก็โทรหาปารมีทันที ครับแม่ ปารมีรับสายของผู้เป็นมารดา ใกล้จะถึงงานวันหมั้นของลูกกับหนูรินแล้วนะ จนป่านนี้ยังไม่ไปลองชุดกันอีก พรุ่งนี้ไปรับหนูรินแล้วก็ไปลองชุดที่สตูดิโอที่แม่จัดไว้ให้ด้วยล่ะ โธ่แม่ครับ ผมก็บอกแล้วว่าผมจะไม่หมั้นกับใครทั้งนั้น ปารมีโอดครวญ อย่าลืมนะว่าเราน่ะเป็นลูกชายและเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลมหาจักร ลูกจะเห็นแก่ความสุขส่วนตัวโดยไม่สนใจพ่อกับแม่ไม่ได้นะ รวมทั้งวงตระกูลของเราด้วยนะตาปา พรุ่งนี้พาหนูลินไปลองชุดซะ นี่คือคำสั่ง ผู้เป็นมารดาเสียงแข็ง แม่ครับ แม่ ปารมีพูดไม่ทันจบ ผู้เป็นแม่ก็วางสายไป ระหว่างทางไปพบลูกค้า อ้อมขวัญนั่งแท็กซี่ผ่านสตูดิโอเวดดิ้ง นั่นปารมีไม่ใช่หรอ หรือว่าเราจะตาฝาด เขามาทำอะไรแถวนี้ แท็กซี่คะ ช่วยขับช้าๆนิดนึงค่ะ แท็กซี่ค่อยๆขับตามคำเรียกร้องของอ้อมขวัญ เกวลินควงแขนปารมีเดินเข้าสตูดิโอเวดดิ้งไป ทำให้อ้อมขวัญถึงกับอึ้งและเริ่มเข้าใจในทุกอย่าง ไหนคุณบอกฉันว่าคุณจะไม่หมั้นกับเขา นี่มันหมายความว่ายังไง อ้อมขวัญรู้สึกผิดหวัง การไปพบลูกค้าของอ้อมขวัญในวันนี้ดูเหมือนไม่มีสมาธิเอาเสียเลย หลังจากที่เห็นปารมีกับเกวลินเดินเข้าสตูดิโอเวดดิ้งไปด้วยกัน อ้อมขวัญดูเหม่อลอยทั้งวัน อ้อมขวัญวางกระเป๋าพร้อมกับทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างหมดแรง สักพักเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น สายจากปารมีนั่นเอง อ้อมขวัญนั่งมองมันอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ยอมรับสาย เธอไม่มีอะไรจะพูดกับเขาอีกแล้ว เสียงเรียกเข้าดังอยู่อย่างนั้นนานสองนาน สักพักก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น อ้อมขวัญ อ้อมขวัญ อ้อมขวัญนิ่งเงียบ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ชลิตา คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ผมรู้ว่าคุณอยู่ในนั้น ปารมีเคาะประตูไม่ยอมหยุด แถมยังตะโกนเสียงดังโหวกเวกโวยวาย ด้วยความเป็นห่วงอ้อมขวัญ กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเพื่อนบ้านต้องพากันรุมด่าฉันแน่ อ้อมขวัญเดินไปเปิดประตู คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ อ้อมขวัญยืนขวางประตูอยู่อย่างนั้น โดยไม่ยอมให้ปารมีเข้าไป ถ้าไม่มีธุระอะไรฉันขอตัวก่อน อ้อมขวัญพูดพลางเอื้อมมือไปปิดประตู ปารมีสังเกตได้ถึงความผิดปกติของอ้อมขวัญ จากที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณไม่สบายหรือเปล่า เปล่าค่ะ ปารมีถามคำ อ้อมขวัญก็ตอบคำ วันนี้คุณดูแปลกๆไปนะ ฉันแปลกอยู่แล้วค่ะ แปลกตั้งแต่เข้ามาอยู่ในร่างของใครก็ไม่รู้แล้ว ยิ่งพูดอ้อมขวัญก็ยิ่งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ คุณกลับไปหาคู่หมั้นของคุณเถอะค่ะ อีกไม่กี่วันก็ถึงวันงานแล้วนี่ เดี๋ยวขวัญ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ คุณอย่าโกหกฉันอีกเลยนะคะปา ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันเห็นเท่านั้น พูดจบ อ้อมขวัญก็ปิดประตูใส่หน้าปารมีดังปั้ง เดี๋ยวขวัญ ฟังผมอธิบายก่อน อ้อมขวัญ อ้อมขวัญ ชลิตาฟังผมก่อน เรียกเท่าไหร่ อ้อมขวัญก็ไม่ยอมเปิดประตูสักที กลับไปก่อนเถอะค่ะ ฉันอยากอยู่คนเดียว ขวัญ ปารมีเคาะประตูและเรียกชื่ออ้อมขวัญ สลับกับชื่อชลิตา ถ้าคุณไม่ยอมกลับไป ฉันจะเรียกรอปภ อ้อมขวัญขู่ปารมี หวังว่าเขาจะยอมหยุดและกลับไป เพราะวันนี้เธออยากอยู่คนเดียวจริงๆ ตกลง รอคุณใจเย็นลงแล้ว ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจอีกครั้ง ปารมีเดินคอตกออกจากคอนโดไป